รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการเปิดฟ้าอยู่กับโมโมนิชารังคศิริอีกเช่นเคยทางททบห้านะคะ เรื่องราวข่าวสารสาระท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี อีกทั้งยังมีข่าวสารเกี่ยวกับหน่วยงานภาครัฐมาฝาก โครงการต่างๆที่ภาครัฐทำล้วนทำเพื่อประชาชนค่ะ แต่สำหรับวันนี้จะมีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับหน่วยงานภาครัฐมาฝาก เดี๋ยวตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขโดยอย.และบก.ปคบ.ตอกย้ำมาตรการปราบปรามเครือข่ายจีนเทาอย่างจริงจังและต่อเนื่องลุยตรวจซ้ำซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนสองแห่งที่เคยถูกดำเนินคดีมาแล้วแต่ยังคงฝ่าฝืนลักลอบจำหน่ายสินค้าผิดกฎหมายยึดของกลางและผลิตภัณฑ์อาหารที่ไม่ได้รับอนุญาตและแสดงฉลากไม่ถูกต้องจำนวนมากรวมมูลค่าความเสียหายกว่า เจ็ดแสน บาทโดยนายวรโชติสุคนขจรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า
เป็นนโยบายที่ทางกระทรวงเองแล้วก็ทางนายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยตั้งธงไว้ว่าเราจะต้องทำเรื่องนี้ให้เกิดเป็นรูปธรรมแล้วก็จริงจังที่สุดว่ามันจะเป็นเรื่องคลินิกเถื่อนหมอเถื่อนหมอกระเป๋าร้านขายยาเถื่อนเครื่องสำอางเถื่อนพวกนี้ร้านอาหารที่ขายอาหารพร้อมทานที่ไม่มีอย.เนี่ยเราจะตรวจสอบทุกประเภทแล้วก็จะทำอย่างจริงจังแล้วก็เข้มข้นด้วยเท่าที่รับทราบตอนนี้เขามีสาขาเดียวแต่ว่าในร้านอื่นๆสาขาอื่นเราก็กำลังดูเป้าหมายอยู่ว่ามีที่ไหนทำผิดคือถ้าตรงไหนทำผิดเราไปทุกที่กระทรวงเราจะสอดส่องแล้วก็ดูแลทุกที่เท่าที่ตรวจสอบเพิ่มขึ้นตลอดเพราะว่าไม่มีการตรวจสอบแบบจริงจังแล้วก็เป็นร้านที่สามารถเอาเข้ามาได้ง่ายต่อไปเราคงทำงานร่วมกันกับหลายๆส่วนหลายๆภาคส่วนว่าเรื่องแบบนี้ต้องไม่ให้เกิดเดี๋ยวขอเอาไปส่งตรวจที่กรมวิทย์อาหารแต่ละชนิดที่เราเจอเนี่ยคุณภาพจะเป็นยังไงอันตรายมากน้อยแค่ไหนแล้วเดี๋ยวเราจะบอกให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันเป็นอันตรายหรือว่ามีอะไรแค่ไหนนะครับผม
สมาคมการค้าอุตสาหกรรมกัญชงไทยร่วมกับบริษัท เอ็น ซี ซี Exhibition Organizer จำกัดเตรียมจัดงาน Asia International Hemp Expo Forum สองพันยี่สิบห้า เวทีนานาชาติรวมนวัตกรรมผลิตภัณฑ์และโอกาสทางธุรกิจครบวงจรของอุตสาหกรรมกัญชงกัญชากระท่อมโดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์คาดดึงดูดผู้เข้าชมกว่า หนึ่งหมื่น คนจากทั่วโลกโดยนายภูมิใจขำพะโตนายกสมาคมการค้าอุตสาหกรรมกัญชงไทยพร้อมด้วยนายศักดิ์ชัยภัทรปรีชากุลกรรมการบริหารบริษัท เอ็น ซี ซี Exhibition Organizer จำกัดนายสมศักดิ์ปรีชัยรองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกและนายทรงเมธสั่งน้อยผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยพืชกัญชากัญชงและกระท่อมกรมวิชาการเกษตรร่วมแถลงข่าวการจัดงานในครั้งนี้
อุตสาหกรรมนี้ควรจะให้เป็นพืชเศรษฐกิจไทยเพื่อว่าประเทศไทยเนี่ยเราสามารถที่จะทำธุรกิจนี้ตั้งแต่ต้นน้ำถึงกลางน้ำและปลายน้ำและทำได้ถึงมาตรฐานสากลดังนั้นภาคเอกชนกับภาครัฐร่วมมือกันทำประกอบตรงนี้ เศรษฐกิจไทยจะโตได้อย่างมหาศาลครับในเวลาใกล้ในไทยเราคงประมาณการประมาณ สามหมื่น กว่าล้านนะครับ สามถึงสี่หมื่น ล้านเป็นเศรษฐกิจที่สามารถใช้เป็นวัสดุทดแทนแล้วก็ในการใช้เพื่อการการแพทย์และการสุขภาพอาจจะโตได้ทวีคูณตรงนี้ทำให้ภายในห้าปีเนี่ยมูลค่าของธุรกิจนี้เป็นระดับแสนล้านได้
พอภารกิจด้านสุขภาพเนี่ยมามองมามองเรื่องด้านเศรษฐกิจนะครับ สิ่งที่สำคัญที่เรากลับไปมองก็คือในเรื่องของตัวสมุนไพรที่เป็นต้นน้ำตอนนี้เราก็เพิ่มในเรื่องของการยกระดับเรื่องมาตรฐานนะครับลดกฎเกณฑ์ต่างๆ เพื่อให้ส่งเสริมให้ธุรกิจนี้มันสามารถที่จะขยายด้วยความเป็นเรื่องสุขภาพเนี่ยพอเวลาเรามีภารกิจเรื่องสุขภาพ อย่างเช่นยกตัวอย่างเรื่องการนวดไทยพอเราจะเอานวดไทยไป go inter ปั๊บเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์หนึ่งในสี่เรามีเป้าหมายไว้ประมาณสองแสนล้านบาทมันมาจากผลิตภัณฑ์ตัวสมุนไพรการสนับสนุนในหน่วยงานภาครัฐพยายามที่จะส่งเสริมและสนับสนุนให้ลดขั้นตอนลดเรื่องระยะเวลาทุกๆโอกาสที่ภาครัฐทำมิติใดกับต่างประเทศเนี่ยก็จะเอาภาคธุรกิจเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะไปขับเคลื่อนร่วมกันตลอด
ปีนี้เราจะมีคอนเซปต์ใหม่ก็คือ New Wave เราจะมีกลุ่มพลังที่สามารถที่จะผลักดันในเรื่องของ Supply Chain ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะตั้งแต่สินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับการผลิต แล้วก็การส่งออก แล้วก็ในส่วนของ Product ใหม่ๆที่เกิดขึ้น และปีนี้เราจะมีน้องใหม่ที่จะมีกระท่อมมาเป็นส่วนของที่จะเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ ในการแนะนำว่าประเทศไทยจะทำธุรกิจอย่างไรเกี่ยวกับกระท่อมในทางที่ส่งเสริมเศรษฐกิจในประเทศไทยได้บ้าง จัดงาน สาม วันตรงนี้คิดว่าน่าจะต่อยอดได้ถึงประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทในการผลิต แล้วก็สินค้าและบริการต่างๆ เชิญทุกท่านพบกันนะครับ วันที่ ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นี้ครับ
เราอยากเห็นคนพิการทางจิตเข้าถึงสิทธิ์เท่าเทียมกับความพิการอื่นๆ ซึ่งเขาก็จะมีเรื่องของการส่งเสริมเล่นกีฬา แต่คนพิการทางจิตเนี่ยไม่มีโอกาสเลย เราก็เลยคิดโครงการนี้ขึ้นมา ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ฝึกเขาเนี่ยรู้ว่ากีฬาไหนที่เหมาะสมกับเขา แล้วก็สภาพร่างกายของเขาเพื่อเขาลดความเครียดเพิ่มความสุขให้กับตัวเองเรียกว่ามีศักยภาพทำให้คนในสังคมยอมรับเขามากขึ้น แต่แรกเราคาดหวังว่าคนพิการน่าจะมาน้อย แต่กับว่าครั้งนี้มาเกินเป้าหมาย กีฬาเนี่ยมันทำให้ทำให้หลายๆคนรู้จักกันแล้วก็แบ่งปันกันค่ะ คนพิการทางจิตถ้าสุขภาพดีทั้งกายและใจ เขาจะอยู่อย่างมีความสุขและที่สำคัญคือรอบข้างเขาก็มีความสุขด้วยค่ะ เราคาดหวังว่าเราจะสามารถตั้งสมาคมกีฬาคนพิการทางจิตแห่งประเทศไทย เพื่อนำคนพิการทางจิตสู่ระดับสากลมากขึ้นค่ะ ต้องขอขอบคุณกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่ให้งบสนับสนุนสมาคมมาจัดกิจกรรมดีๆเพื่อคนพิการทางจิตต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่เข้าถึงคนพิการและครอบครัวโดยตรง และก็เห็นผลชัดเจน และขอบคุณทางท่านพิรุณไลสมิทนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้นำของ เอ พี ซี ดี ที่ช่วยสนับสนุนแล้วก็ ติดต่อโค้ชจากญี่ปุ่นมาอบรมกีฬา สำหรับคนพิการทางจิตให้เรา แล้วก็ในส่วนของคณะกรรมการบริหารที่ปรึกษาสมาคมทุกท่านที่มีส่วนร่วมช่วยคิดช่วยกันทำเพื่อให้คนพิการทางจิตเข้าถึงสิทธิ์เพิ่มมากขึ้นค่ะ รวมทั้ง ทีมวิทยากรที่มาช่วยเรื่องของการ ทั้งฝึกสอนแล้วก็เป็นคณะกรรมการทั้งให้คะแนนแล้วก็หลายๆอย่างกองเชียร์ทุกสีนะคะของแต่ละภาคที่มาช่วยกัน คนพิการทุกความพิการทำได้ทุกอย่างอะค่ะอยู่ที่โอกาสที่เราจะให้เขาแล้วอยู่ที่โอกาสที่เขาจะให้กับตัวเองด้วย สมาคมไม่ได้กีดกั้นเลยเพราะว่าสมาคมพยายามจะผลักดันให้น้องผู้ป่วยเนี่ยลุกขึ้นมาเป็นผู้นำด้วยตัวของเขาเองรวมทั้งคาดหวังว่า อีกสองปีข้างหน้าถ้าเป็นไปได้เราอยากเห็นผู้นำที่เป็นนายกสมาคมคือคนพิการวันหนึ่งเราเชื่อมั่นว่าคนพิการทางจิตจะเป็นผู้นำระดับประเทศได้ค่ะ
งานจิตอาสามันไม่มีค่าตอบแทน แต่ค่าตอบแทนที่เราได้อะมันมีคุณค่ามากกว่าราคา คือทำปุ๊บเนี่ยใจเราสบาย อิ่มใจ ภูมิใจ ถ้าเห็นเขายิ้มแม้แต่รอยยิ้มหรือเขาพูดเราคุยกับเรานี่เราก็ดีใจละ
คนที่มีการออกกำลังกายเล่นกีฬาเนี่ยนะครับมีความสุขเขาก็มีสังคมด้วยมีสังคมเพื่อนฝูงที่มาเล่นกีฬาด้วยกันนะครับก็ทำให้เขาสามารถเนี่ยนำเอาทักษะการมีสังคมตัวนี้นำไปใช้กับเพื่อนร่วมงานได้นะครับก็ทำให้การทำงานเนี่ยได้รับความร่วมมือจากเพื่อนในสำนักงานก็จะทำให้มีผลการดำเนินงานที่ดีแล้วก็มีความสุขในสถานที่ทำงานนะครับต้องยอมรับว่าน้องๆที่ป่วยเนี่ยเขาจะมีความตื่นเต้นและดีใจมากเวลาได้มากิจกรรมภายนอกสถานที่นะครับผมคิดว่าเป็นการสร้างความมั่นใจในการดำเนินชีวิตให้เขานะครับเพราะว่าผู้ป่วยหลายๆท่านเนี่ยเวลาป่วยนานๆก็อาจจะขาดความมั่นใจไปก็ต้องมีการฟื้นฟูทักษะต่างๆอันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับมันได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมเลยนะครับสุขภาพจิตดีสุขภาพร่างกายก็ดีครับ
จริงๆแล้วโบราณเราก็พูดอยู่แล้วนะคะว่ากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ เพราะฉะนั้นก็วิเศษสำหรับทุกคน ผู้ป่วยของเราถ้าได้เล่นกีฬาก็จะทำให้เกิดการผ่อนคลาย และการที่ได้ออกมาเล่นกีฬาได้มาพบปะซึ่งกันและกัน ก็จะเป็นการเสริมสร้างจิตใจเขาแล้วก็เปลี่ยนมุมมองของเขาได้มากขึ้น เช่นการที่ได้พบก็จะได้รู้ว่าคนอื่นเป็นอย่างไรบ้าง เขามีวิถีชีวิตอย่างไรอยู่อย่างไร แล้วเราเองเนี่ยเป็นอย่างไร เราควรจะต้องทำตัวอย่างไรบ้าง บางครั้งก็จะทำให้เรารู้จักการปรับเปลี่ยน รวมทั้งการควบคุมอารมณ์เมื่อเราอยู่กับคนอื่น ครั้งแรกเขาอาจจะยังไม่ได้ ตอนแรกออกมาบางคนเขาอาจจะยังไม่มั่นใจ ยังไม่กล้าที่จะก้าวเข้ามาสู่สังคมภายนอก หรือบางคนไม่เคยเล่นกีฬาก็จะไม่กล้าเล่น แต่ถ้าพอมาเล่นแล้วสักครั้งสองครั้ง เขาจะได้รู้ว่า อ๋อ เขาก็ทำได้นะ ก็เป็นพลังบวกให้เขาได้ค่ะ
การที่เรานำเขามาสู่กีฬานะครับก็นอกจากที่จะพัฒนาในด้านจิตใจของเขาคือให้เขามีความนิ่งมีความตั้งใจมีสมาธิในเรื่องของการเล่นกีฬาต่างๆรวมทั้งให้เขารับผิดชอบต่อตัวเองในเรื่องของ รู้ต้องรู้หน้าที่นะครับว่าคุณมีหน้าที่ในกีฬาแต่ละประเภทนี้คุณจะต้องมีหน้าที่ทำอย่างไร แต่ข้อสำคัญที่สุดอย่ามุ่งเอาชนะ นะครับมุ่งเพื่อสร้างความสามัคคีแล้วก็ความพัฒนาจิตใจของเราครับผมการที่เขาได้ออกสังคมบ่อยๆรวมถึงการมาร่วมกิจกรรมในเรื่องของโครงการกีฬาเนี่ยก็จะทำให้เขามีความรู้สึกว่าเออเราทำได้ในเมื่อเราทำได้เนี่ย งานในอนาคตที่จะมีมารองรับเราเนี่ยเราก็ ก็ต้องทำได้นะครับ
เป็นกิจกรรมที่ที่สำคัญให้ให้ผู้ป่วยได้มีการระบายความรู้สึกอารมณ์ออกมาที่เขาเก็บกดเอาไว้ข้างในอะค่ะโดยที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจมันจะเป็นเหมือนกระบวนการหรือเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ช่วยให้เขาได้ระบายออกมาโดยโดยโดยธรรมชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาการที่ก้าวร้าวซึมเศร้า สามารถระบายอารมณ์ได้หมดถ้าเขาได้ระบายตรงนี้อาการที่เขามีอยู่ก็จะทุเลาลงแล้วก็มีส่วนในการที่เขาจะปรับตัวเข้ากับสังคมหรือปรับพฤติกรรมแล้วก็เอามาใช้ในเรื่องของการทำงานหรือการปรับตัวในการทำงานที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่มีความตั้งใจในการทำงานแล้วก็ที่สำคัญจะมีสมาธิ มีสติอยู่กับสิ่งที่เขาทำได้มากขึ้นนะคะ
คือเมื่อก่อนนี้บอกตามตรงว่าผู้ดูแลกับผู้พิการเนี่ยเขาจะไม่ค่อยจอยกัน ลูกไปทางครอบครัวไปทาง แล้วก็ไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กัน ที่ผ่านมานี่จะพาเขามาร่วมกิจกรรมตลอด เขามีความรู้สึกว่าเขาต้องดูแลลูกของเขา ดูแลครอบครัวเป็นหลักนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดว่าลูกตอนนี้ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ค่อยชอบไปติดเตะออกนอกลู่นอกทางนะคะ ผู้ดูแลได้มาอบรมหรือทำอะไรเนี่ยเขาก็มีความเข้าใจในกระบวนการของเขามากขึ้นนะคะ
เป็นส่วนที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าโดยปกติชีวิตของเขาที่ในชุมชนอะไรต่างๆเนี่ย จะไม่ได้รับการ ยอมรับหรือว่าการแสดงออกแบบนี้ ไม่มีเวทีให้เขาเล่น แต่ครั้งนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเวทีของเขาโดยเฉพาะ เป็นพระเอกนางเอกที่เขาได้ร่วมกิจกรรม
คนพิการทุกความพิการทำได้ทุกอย่างอะค่ะ อยู่ที่โอกาสที่เราจะให้เขา สมาคมพยายามจะผลักดันให้น้องผู้ป่วยเนี่ยลุกขึ้นมาเป็นผู้นำด้วยตัวของเขาเอง วันหนึ่งเราเชื่อมั่นว่าคนพิการทางจิตจะเป็นผู้นำระดับประเทศได้ค่ะ
วัดหัวถนน ตำบลหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี กำหนดจัดงานทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม โดยพระครูบุญญาวรคุณ เจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยม เจ้าอาวาสวัดหัวถนน จังหวัดชลบุรี พระนักพัฒนา พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านยังเป็นศูนย์รวมใจของสาธุชนและชาวพนัสนิคม ชุมชนหัวถนนแห่งนี้ ยังคงวิถีชีวิตดั้งเดิม ความรักความสามัคคี แบ่งปัน จะเห็นได้ว่าการรวมตัวออกโรงทานในงานประเพณีต่างๆ โดยไม่ได้นัดหมายมาด้วยใจในบุญในพระพุทธศาสนา
กฐินปีนี้ในวันเสาร์ที่ยี่สิบห้าตุลาก็ได้ ได้คุณสันติสถิรวัฒนากุลกับคุณแม่ไนท์จิรวัฒนานนท์ คุณนพดลคุณนงรักพร้อมครอบครัวและหมู่คณะคุณประสาทคุณนาลี มาร่วมเป็นเจ้าภาพ เป็นกฐินสามัคคีคุณนพดลคุณนงรักนี่คือเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดกัญญาวี คอนดักชั่นรับถมที่รับสร้างอะไรทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ครบวงจร มารับเป็นประธานกฐิน ร่วมกันกับแม่เป็นแม่ของนายก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคือคุณแม่นายจิรวัฒนานนท์เป็นแม่ เป็นแม่ของนายกตำบลสะสี่เหลี่ยม มามาให้ความอุปถัมภ์ทอดในวันที่ยี่สิบห้าตุลาหากใครมีเวลาว่างและมีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมและกุฏิของวัดหัวถนนก็เจริญพรขอมาได้ตามตามวันเวลาและคือหากว่าใครมีศรัทธา อาจจะเข้าทาง The Emotion นะผ่านระบบออนไลน์เงินไม่ต้องมาเข้ามือเจ้าวาดก็ได้ตามสะดวกขอเจริญพร
หากพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตใจเป็นกุศลอยากไปร่วมสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้ในการเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีสามารถสอบถามได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้พระครูบุญญาวรคุณเจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยมเจ้าอาวาสวัดหัวถนนท่านมีโครงการที่จะก่อสร้างกุฏิหลังใหม่เพื่อเป็นที่พักสงฆ์และรับรองพระผู้ใหญ่และอีกอย่างจะทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมจึงมีโครงการก่อสร้างกุฏิศาลาปฏิบัติธรรมทรงไทยขึ้นซึ่งตอนนี้ได้ทำการก่อสร้างชั้นล่างเรียบร้อยและตอนนี้ได้ทำการก่อสร้างชั้นสองซึ่งในวันที่ แปด กันยายน ส องพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาได้ทำพิธียกเสาเอกเสาโทเพื่อความเป็นสิริมงคลของการก่อสร้างโดยวางงบประมาณในการก่อสร้างไว้ที่ ยี่สิบ ล้านบาท ในการนี้ได้รับเกียรติจากนายอนันต์ปรีดาสุทธิจิตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีได้ให้เกียรติมาเป็นประธานยกเสาเอกเสาโทในครั้งนี้พร้อมพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้
วันนี้ถือโอกาสหนึ่งค่ำหนึ่งค่ำก็คือโบราณอุปชาอาจารย์บอกไว้ว่าเป็นเรื่องที่ดีหนึ่งค่ำภาษาโครงลาวเขาเรียกช้างแก้วเข้าขึ้นสู่โรงธรรมก็ถือเอาเลิกวันนี้แล้วก็วันจันทร์เป็นวันที่ปลอดปลอดหมายความว่าจะทำอะไรก็จะราบรื่นแล้วก็ค่ำก็ดีตามคติความเชื่อของลาวเวียงของพวกอาตมาแล้วก็อุปชาอาจารย์ของอาตมาก็สั่งไว้ว่าเออค่ำหนึ่งสามค่ำนี่ดีแล้วเป็นวันที่ดีวันนี้ก็ถือโอกาสแล้วก็ขอพรหลวงพ่อติ้วว่าเมื่อเช้านี่ฝนมันก็พรำตั้งแต่ตีสี่ขึ้นมาทำวัดแต่เช้ามืดมันก็พรำอยู่เอ๊ะเป็นไงเลยไปขอพรหลวงพ่อว่าให้มันปลอดโปร่งก่อนอย่าเพิ่งตกพรำๆก็ให้มีแดดหน่อยก็สมปรารถนาก็คิดว่าขอแล้วมันราบรื่นคิดว่าก็คงจะราบรื่นแล้วก็ได้ได้นายอนันต์ปีดาสุทธิจิตสสเขตพนัสนิคมเกาะจันทร์มาเป็นเขามาด้วยอาตมาไม่ได้บอกเขารู้เขาก็มาอาตมาตั้งใจจะยกกันเองแต่เพื่อนอาตมาเนี่ยคุณวันธนาบุษมาโลเนี่ยก็เนี่ยก็คงจะบอกกันว่าวันนี้จะทำอะไรเงี้ยก็เลยมาเขามาโดยที่อาตมาไม่ได้เชิญเป็นสสที่มีน้ำใจกับเขตโดยเฉพาะก็อาตมาเนี่ยให้ความเคารพนับถือกันมานานตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วเป็นสจก่อนก็ขออนุโมทนาขอบคุณแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จตรงนั้นด้วยส่วนของอาตมานี่ก็ถือว่าดีดีวันนี้ดีขอว่าไม่ให้มีฝนพรำก็ไม่มีฝนพรำทางช่างกำลังทำกันอยู่นี่เขาก็มีการบวงสรวงตามบูชาครูของเขาน่ะนะเขาก็ขอว่าให้มันราบรื่นก็อาตมาก็ขอองค์หลวงพ่อติ้วให้ราบรื่นก็ราบรื่นก็ยกไปเรื่อยๆเลยถือเอาเลิกวันนี้ท่านประธานก็ให้มาห้าหมื่นเป็นต้นเสาก็บอกบุญไปเนาะญาติโยมทั้งหลายที่อาตมาเคยออกรายการเปิดฟ้าไปอยู่เนี่ยก็บอกแล้วว่าเออทำแน่แต่ต้องรอจังหวะตอนนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มแล้วโยมนะใครมีศรัทธาก็โอนเข้าผ่านดีเอโมชั่นได้ไม่ต้องผ่านมืออาตมาแล้วก็กรรมการก็ได้เงินก็จะเข้าไปในระบบโยมทำได้แล้วก็สบายใจโยมเอ้ยไม่ต้องเอาเงินมาไว้กับเจ้าอาวาสหรือใครกันนะกรรมการเยอะๆมีปัญหาที่นี่ไม่เคยมีปัญหาปัญหาของอาตมาก็คือไม่พอใช้แต่ขอเอาญาติจริงนิดหนึ่งว่าอาตมาก็ช่วยกันหาเนี่ยแต่ปัจจุบันเนี่ยคนที่ไม่ได้ช่วยหาจะมามีส่วนแจมละอาตมาก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเป็นโดยตรงไม่เอ่ยก็ก็ต้องรู้กันอยู่เนี่ยไม่ช่วยหาไม่สนับสนุนการทำบัญชีก็ต้องผ่านงบประมาณนี่มันแปลกประหลาดไหมล่ะวัดนี่ไม่ได้รับงบประมาณจากส่วนราชการเลยสักบาทเดียวแต่ต้องให้ทำบัญชีตามงบประมาณเมื่อก่อนก็ทำทำตลอดนะวัดทุกวัดเนี่ยทำตลอดมกราแล้วก็ไปสรุปที่ธันวา
เราได้มาร่วมบุญศาลาที่จะทำที่ ปฏิบัติธรรมก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางของพี่น้องชาวหัวถนนพระอาจารย์ได้คิดค้นที่จะสร้างศาลาโดยใช้ไม้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมผมว่าก็เป็นสิ่งที่พี่น้องชาวอำเภอพนัสนิคมโดยเฉพาะวัดหัวถนนนั้นเป็นวัดที่เก่าแก่ร้อยกว่าปีมีหลวงพ่อติ้วที่พี่น้องให้การนับถือผมว่าจะเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจก็ฝากทุกท่านแม้แต่ตอนนี้มีข่าวในเรื่องพระพุทธศาสนาในเรื่องพระดังไปทั่วประเทศทั่วโลกแต่ผมว่ามันเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยของพระเป็นบางท่านแต่พระที่อยู่ในอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีผมว่าเป็นพระที่น่าเคารพนับถือน่ายกย่องพระที่นักพัฒนาโดยเฉพาะพระอาจารย์ที่วัดหัวถนนนั้นท่านได้ดูแลผู้เปรียบเทียบเหมือนนักการเมืองก็ว่าได้ที่ท่านสามารถไปดูแลพี่น้องประชาชนให้คำปรึกษาอะไรเรื่องไม่ว่าในพุทธศาสนาท่านทำทุกอย่างผมว่าเป็นแบบอย่างที่ดีดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนเหมือนกันนักการเมืองอย่างที่ผมได้เกริ่นไปก็ขออนุโมทนาบุญแล้วก็ขอพวกเรานั้นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันช่วยกันดูแลพุทธศาสนาอย่างที่ท่านพระอาจารย์ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านที่ดังที่สุดคือเขาเป็นพระอาจารย์จรวดที่ดูแลพี่น้องประชาชนโดยมาตลอดเฉพาะหัวถนนเป็นที่ยึดเหนี่ยวของพวกเราตลอดไปเราก็พยายามที่จะของเรามีโคกพนมดีในเรื่องของโบราณโบราณผมได้นำตรงเนี้ยไปเสนอรัฐบาลที่ผ่านมาที่แล้วว่าเราสมควรที่จะต้องมีการบูรณะหรือทำอย่างไรที่โคกพนมดีนั้น เจ็ดแปดพัน ปีก่อนบ้านเชียงบ้านเพียง สี่พัน ปีนั้นมีโครงกระดูกที่โบราณโบราณที่เราจะทำยังไงผมได้มีมีเสนอรัฐบาลที่แล้วไปแล้วตอนนี้เปลี่ยนรัฐบาลใหม่ก็คิดว่าคงจะต้องไปต่อยอดกันใหม่ที่จะต้องทำให้อีกหลายๆเรื่องที่เราต้องทำในถ้าเราเป็นนักการเมืองเราจะไปทำในเรื่องเดียวก็ไม่ได้ต้องทำควบคู่ใหม่ไม่ว่าเรื่องท่องเที่ยวเรื่องพุทธศาสนาเรื่องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต้องต้องร่วมด้วยช่วยกันต้องทำไปควบคู่กันครับ
หากท่านผู้ชมท่านใดจะไปร่วมสร้างบุญครั้งยิ่งใหญ่เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปก็สามารถไปได้ที่วัดหัวถนนหรือจะโทรสอบถามร่วมบุญได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้
ได้เลยโยมมาเลยติดต่อมาที่วัดเลยหรือติดต่อหมายเลขที่ขึ้นนี้นะคือหมายเลขนี้เป็นเป็นหมายเลขของของอาตมาหรือจะเข้าแบบ emotion แล้วแจ้งมา emotion นี่หมายความว่าไม่ต้องเอาเงินสดมาผ่านมือกรรมการหรือเจ้าอาวาส โอนเข้าธนาคารผ่าน emotion หรืออะไรอ่ะที่มันจะมันจะประสานไปทางสรรพากรเลยเพียงแค่เราบอกเข้าไปเนี่ยเขาจะรู้ว่านายกหมายเลขผู้เสียภาษีที่เท่าไหร่ ที่คุยกับธนาคารทำอย่างนั้นนะ อ่าก็ก็สามารถทำได้ แล้วเมื่อเมื่อเข้าแล้วต้องการประสงค์ว่าเออดิฉันหรือกับผมเป็นเจ้าภาพฝา เจ็ดห้าหมื่นเจ็ดหมื่นห้าก็แจ้งมา เพื่อให้เป็นหลักฐานว่าเออมีคนร่วมมาคือเงินไม่ต้องผ่านในทางหนึ่งนะอีกทางหนึ่งก็มาที่วัดมาดูแล้วก็ มามาโอนที่นี่ก็ได้หรือจะเป็นเงินสดก็ได้โยมสะดวกอย่างไหนก็มาเลยเอ๊ะมาดูว่าทางวัด สร้างจริงไหมก็มาดูได้เลย เพื่อเราเรามีของให้ดูโยม นะแล้วโยมก็จะมาร่วมเป็นเจ้าภาพเป็นฝาเป็นเป็นล็อกๆก็ได้นะซึ่งวันนั้นวันนั้นที่มาคุยกันเรื่องราคาเนี่ยเจ้าของ รายการเปิดฟ้าเนี่ยคุณชัยเนี่ยช่องห้าเนี่ยก็เชิญเข้าร่วมพูดคุยกับช่างด้วย นะก็มาสามารถสอบถามได้แล้วก็เป็นที่สามารถที่จะให้ข้อมูลได้ว่าเราคุยกันอย่างนี้กับช่าง ไม่มีผ่านไม่มีการผ่านเป็นนายหน้าเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรทั้งหมด ยืนยันได้ไม่มีการเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของคนติดต่อหรือไม่ติดต่อเพราะคุยกันตรงกับวัดเจริญพร ได้เลยโยมถ้าโยมบริจาคมา ฝาช่องนี้ชื่ออะไรหรือโยมรับเลยห้องหนึ่งหลังหนึ่งทั้งหมดก็ขึ้นว่าฝาทั้งหมดนี้เป็นของคนนี้ หรือเหมาไปหลังไปเลยก็ได้นะแล้วมาคุยกันว่าเมื่อเมื่อคิดค่าแรงบวกค่าของแล้วควรจะเป็นเท่าไหร่ ก็โยมมาติดต่อเข้ามาได้เลยโยม นะหมายเลขที่เป็นที่ขึ้นเนี่ยเป็นหมายเลขของเจ้าอาวาสวัดหัวถนนตำบลหัวถนนอำเภอพนัสนิคมวัดหัวถนนหลวงพ่อติ้วนะเจริญพร
เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวสารที่เป็นประโยชน์ที่โมโม่นำมาฝาก ในช่วงนี้หากท่านใดจะเดินทางไปท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงาม อย่าลืมอุดหนุนสินค้าชุมชน เพื่อให้รายได้หมุนเวียนในชุมชนกันด้วยนะคะ ข่าวสารแบบนี้ยังมีอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า โมโม่และทีมงานจะพาท่านผู้ชมไปทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ